รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอส ซี จี Bangkok Business Challenge at ศศินทร์ สองพันยี่สิบสอง Thailand Competition เวทีเฟ้นหาสุดยอดทีมพัฒนาแผนธุรกิจสตาร์ทอัพสู่ระดับโลก เริ่มการแข่งขันแล้ววันนี้ในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และ เอส ซี จี Chemical ร่วมกันจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลักดันสตาร์ทอัพไทย ด้านการวิจัยและพัฒนาในมุมมองใหม่ๆ ต่อยอดทำธุรกิจที่ทำให้เกิดนวัตกรรมจริง และต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมเพื่อทำให้เกิดความยั่งยืน ร่วมเชียร์และส่งกำลังใจกันได้ผ่านทาง Facebook Live เอส ซี จี Bangkok Business Challenge at ศศินทร์ค่ะ
To excite people, to inspire people, to connect them and to transform them. I think entrepreneurs, they transform themselves, they transform their markets, and gradually they will transform the world.
เราก็อยากให้เห็นประเทศไทยเนี่ยในเรื่อง Ecosystem Innovation เนี่ยมันเข้มแข็งและเติบโตขึ้นศศินทร์การแข่งขัน Competition อันนี้ตอบโจทย์เราให้โอกาสทีมไทยเนี่ยได้มีโอกาสแข่งขันและก็มีโอกาสเติบโตมากขึ้นครับ